ต่อไปอนาคตนี่ลุงลุงเชื่อว่าจั่งซี้เดะน้องอุ๋งอิ๋งนี่เชื่อเลยว่า อาจสิรับงานอีเวนต์อืมงานรับจ่อยน้อยงานสองสามชั่วโมงประมาณนี้ ช่วงปิดวงนะครับ อาจสิเป็นช่วงปิดวงก่อน ถ้าถามว่าถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มี น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ครับ บรรยากาศก็สิอีกคนละอย่าง คนละอย่างคนละสไตล์ ก็สิมีงานอยู่ แต่ว่าหากสิบ่ บ่ดังปานนี้ครับ มันเกื้อหนุนกัน ทางวงก็เกื้อหนุนน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็แก้เอ่อหนุนวงคือกันจั่งซี้นะ แต่ละวงหมอลำมันสิมีตัวเด่นอยู่ผู้หนึ่งนะครับ ที่ดึงวงที่สร้าง วงให้ มีกระแสครับ ให้คนอยากเบิ่ง ถ้าเปรียบเทียบอย่าง ระเบียบวาทะศิลป์ ก็สิมีเต้ายอง อืม เป็นคนหนุน เป็นคนหนุนวง เป็นคนที่เอิ้นกระแสคนติดตามครับ เอิ้น เอฟ ซี เอิ้นว่าพ่อยกแม่ยก ถ้าใจเกินร้อยก็สิมีแอนมีบอยจั่งซี้เนาะหัวหน้าวงเพิ่นเอง ถ้าหมอลำเสียงวิหคแต่ก่อนก็มียูกิเพ็ญผกา แต่ตอนนี้ลงจากวงไปแล้ว แต่ว่าถ้าว่าลุงว่า การที่ยูกิเพ็ญผกาลงจากหมอลำเสียงวิหค ส่งผลพอสมควรนะครับ กับวงอะนะ อาจสิอยู่ได้ญ้อนความเป็นวงเป็นมืออาชีพเนาะวงใหญ่ แต่ว่ากระแสก็สิบ่คือเก่า เอฟ ซี ส่วนหนึ่งของยูกิก็หายไป เป็นโชควาสนา ที่สิได้ร่วมกันร่วมงานกันนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจครับ อย่าว่าบ่มีพี่น้อง เรื่องโชควาสนาเรื่องบุพเพสันนิวาสเรื่องดวงเรื่องบุญเคยร่วมกันก่อน มีครับ เป็นไปได้บ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจับเลขปิงปองสองงวดติดนี่ครับ มันเป็นไปบ่ได้นะถ้าตามสถิติตาม ก็เป็นน่าจะเป็นเป็นไปบ่ได้เลย มันคือเป็นไปแล้วจั่งซี้นะครับ มันคือเป็นไปได้ อืมถ้าว่าเรื่องพรหมลิขิตเรื่องโชคชะตาเรื่องปาฏิหาริย์ก็ดีใจนำน้องเนาะครับ ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งถ้าบ่มีคนคอมเมนต์ลุงก็สิเว้าไปเรื่อยๆของลุงจั่งซี้เด้อ <laughs> ถ้าบ่มีใครมาคอมเมนต์คักอีหลีนะครับคักอีหลีคักแรงน้องอุ๋งอิ๋งบ่ญ้องเลยพี่น้องบ่ญ้องเลยบ่ได้บ่ได้อวยนะลุงติดตามสาวน้อยตั้งแต่ยุคตั้งแต่ก้อยชาลินีออกมาใหม่ๆตั้งแต่แอนอรดีวงจากวงสาวน้อยออกมาใหม่ลงใหม่ๆก้อยมาช่วงนั้นก็ถือว่า <coughs> ดีครับก้อยมาอยู่กับสาวน้อยก็ดี